กล่องนึงก็ขายอยู่ที่กล่องละ149 บาทนะฮะแล้วก็มีจ้อโคตรปู8ลูก299 บาทนะครับ มีข้าวแต่นน้ำแตงโมนะฮะ กล่องหนึ่งก็59 บาทเท่านั้นนะฮะสามารถซื้อกลับไปกินที่บ้านได้นะฮะ อันนี้เป็นอะไรครับผม มีช็อกโกแลตมีเนยนมนะฮะ อันนั้น69แต่ว่าถ้าเป็นน้ำแตงโมก็59นะฮะ แล้วก็ยังมีปลาเส้นทอดกรอบนะฮะมีให้ชิมด้วยนะฮะ
พี่พ่อบ้าน พี่พ่อบ้าน ฝากอันนี้ได้ไหมหนูไม่รู้ของใคร
ราคาโปรโมชั่น100นะฮะจากราคาปกติ120นะฮะมี2รสนะครับอันนี้เป็นรสอะไรฮะ
อันนี้เป็นรสดั้งเดิมค่ะ
อันนี้เป็นรสดั้งเดิมส่วนอันนี้เป็นรสเข้มข้นนะทุกคนมีให้ชิมด้วยนะฮะ นี่นะครับ อย่างละหนึ่งนะฮะรสดั้งเดิมและรสเข้มข้นนะครับแล้วก็มีขนมไทยนะฮะ ขนมไทยต่างๆนะครับ